ตอนนี้ก็มาถึง นครปฐมแล้วนะครับ ศาลายา วันนี้ก็มหิดลนะครับมี การฝึกซ้อมปริญญาเนี่ยมีกางเต็นท์ไว้ด้วยนะครับสำรอง พื้นที่ นักศึกษาที่จบ รับจริงก็ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศในมหาลัยมหิดล แต่น้องที่มาเรียน ลูกชายนายยังไม่จบนะครับปีหน้า ต้นไม้เยอะนะครับมหาลัยมหิดลร่มรื่น วันนี้ฝนก็จะตกอยู่นะครับ มืด ตอนวิ่งมาจากกรุงเทพก็ตกเกือบตลอดทาง ครับ ก็ให้ดูนะครับรอบๆ ใครเคยเข้ามาแล้วครับ ก็ ทักบอกด้วยนะครับ อันนี้เป็นสนามฟุตบอลด้านขวามือ ครับ วันนี้ที่จอดรถน่าจะแน่น เพราะว่า มีการซ้อมรับปริญญา ด้านซ้ายมือคือเป็นบึงนะครับแต่ว่าเป็น เขาจะทำโซลาร์เซลล์ไว้ คุม บ่อน้ำคุม ไม่ เสียพื้นที่เปล่าประโยชน์ คุมผืนน้ำอีกทีหนึ่งนะฮะโซลาร์เซลล์ พลังงานสะอาด นี่นะครับ เป็นพื้นที่ถนนรอบมหาลัยมหิดล เลี้ยวขวาเนี่ยไป รอบนะครับไอ้เลี้ยวซ้ายนี่คือออกถนน ใหญ่ มีรถรับส่งด้วยนะครับฟรีรถเวียนรถไฟฟ้านะครับ ของมหาลัยเนี่ยคันนี้ เป็นรถพลังงานสะอาดเหมือนกัน วิ่งรอบ มหาลัยเลยนะครับ มีป้ายรถเมล์ประจำมหาลัย อันนี้คือเขตสิ้นสุด มหาลัยทางออกนะครับ มีหลายทางครับ มหาลัยมหิดลก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงแมคโคร ตรงขึ้นไปคือเป็นกระทุ่มแบนนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวา ยูเทิร์นกลับ ออกไปทางนครปฐมนะเลี้ยวซ้ายก็เข้ากรุงเทพ ปิ่นเกล้านะฮะ นี่ก็จะเป็นถนนหมายเลขสามสามแปด เลี้ยวซ้าย ข้ามไปสะพานแล้วก็ยูเทิร์น จะเข้านครปฐมนะครับ นี่เป็นสะพานข้ามถนน สี่เลน รถก็เยอะเหมือนกันนะครับคล้ายๆกรุงเทพ แต่ว่า ก็ยังเบาบางอยู่ ตอนเช้า เนี่ยถึงที่ยูเทิร์นนะครับข้างหน้า ยูเทิร์นกลับ ยูเทิร์นกลับตรงนี้ พระปฐมเจดีย์ก็อยู่นครปฐมนี่แหละนะครับ ใครเคยมา ก็จะรู้ว่า องค์ปฐมเจดีย์ ชื่อตรงกับชื่อจังหวัดเลยนะ ยูเทิร์นมาแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย ใต้สะพานนะ เข้าเส้นสายหลัก ถนนหมายเลขสามสามแปด นครชัยศรีนครปฐมนะครับ นี่แหละครับ ชีวิต คนทำงาน หลังพวงมาลัย ไปทุกที่ ที่ตรงมาจาก ปิ่นเกล้า ตรงมาจากกรุงเทพนะครับ โอเคนะครับเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพงชาแนล ติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย